สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ YZF R15 นะครับผม ปี 2021 นะครับคันนี้รถสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สวยใสทุกจุดนะครับ ลายริ้วรอยเลย ใส่ท่อเดิมนะครับคันนี้ ล้อยางเดิมๆนะครับ ดอกเหลือๆเลย ท้ายเดิม ชุดสีเดิมโรงงานนะครับ ด้านท้ายตรงนี้มีสีหลุดไปนิดนึงนะครับ ไม่ใช่รอยล้มนะครับผม ตัวถังสวยนะครับ ลายริ้วรอยเลยนะครับ มาพร้อมกันรอยนะครับ ตรงถังน้ำมัน แล้วก็ที่ใส่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็มือเบรก มือคลัตช์แต่งนะครับผม ชุดสีด้านข้างนะครับ สวยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยสะอาดมากนะครับ ใสๆเลยนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ กุญแจมี 2 ดอกครบนะครับ คันนี้นะครับไมล์อยู่ 21,000 โลนะครับผม เครื่องเงียบท่อเงียบเดิมๆนะครับ ขับดีมากคันนี้นุ่มๆเลย โดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 53,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ